สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมารีวิวนะครับ มาดูรีวิวเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ มันก็จะเข้าฤดูหนาวแล้วเนาะ ราคา 1,310 บาทนะครับ กับแอปแอปหนึ่งเนาะ ไม่ออกชื่อแล้วกัน ตัวนี้เป็นยี่ห้อกลาเต้นะครับ รุ่น ในกล่องก็จะมีในส่วนของตัวเครื่องนะครับ ผมก็ได้ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว กล่องนะครับให้มาจะมีแค่เครื่องนะครับ แล้วก็เป็นวาล์วตัวนี้นะครับ กับสายตัวนี้มาหาฝักบัว ฝักบัวฝั่งนี้เนาะ ส่วนสายน้ำเข้าจะไม่มีมาให้นะครับ อันนี้ผมใช้เป็นสายฝักบัวเดิมนะครับ ที่ติดบ้านอยู่แล้ว เป็นตัวเข้าตัวนี้เลย การเดินสายไฟนะครับ สายไฟผมก็เดิน ติดตั้งง่ายครับ อันนี้เป็นสายกาวเนาะ สายเสาดินนะครับ อันนี้เป็นสายลายกับนิวตันเนาะ คือไฟกับนิวตันแหละครับ โอเคครับ วิธีการเดินสายไฟเนาะ เราก็เอามาดึงเอาไฟจากตัวปลั๊กนะครับ ปลั๊กบ้านนี่แหละ เอาเป็นไฟกับนิวตันเนาะ มาเข้าเบรกเกอร์ เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ แนะนำให้ติดเบรกเกอร์นะครับ ที่หน้าห้องน้ำนะครับ เพื่อความปลอดภัยเนาะ เวลาใช้แล้วก็เอาเบรกเกอร์ลงเนาะ เราก็เดินสายไปนะครับ ส่วนค่าอุปกรณ์ทั้งหมด 300 บาทนะครับ รวมเป็นประมาณ 1,600 กว่าบาทนะครับ เพราะว่าเบรกเกอร์นี่ไม่ได้ซื้อนะครับ เบรกเกอร์มีอยู่แล้ว เราก็เข้าไฟให้มันผ่านเบรกเกอร์นะครับ แล้วก็ไล่เดินสายต่อกิ๊บเข้ามาด้านในนะครับ อันนี้งานก็ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะครับ ทำใช้เองที่บ้านเนาะ เน้นความปลอดภัยเป็นหลัก ส่วนสายตัวนี้ยังไม่ได้เก็บนะครับ เดี๋ยวไปดูสายดินข้างนอกครับ นี่นะครับ นี่คือสายกาวนะครับ หรือว่าสายดินนะครับ เดินลงมาหลังห้องน้ำ ส่วนเสาผมตอกลงตรงนี้นะครับ เสา อันนี้เป็นเสาดินแหละครับ ซื้อตามร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไปเนาะ ยาว 1 เมตร ตอกลึกลงไปนะครับ การเดินสายก็อาจจะไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเมื่อวาน เครื่องมันมาช่วง4 โมงเย็นนะครับ ผมก็ไปซื้ออะไรมาติดตั้งแล้วก็ใช้เลยเนาะ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ คงฝากไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวรวมค่า ใช้จ่ายทั้งหมดนะครับสำหรับใครที่ต้องการเนาะ มีไว้ติดบ้านก็ดีนะครับ ตัวเครื่อง 1,310 บาทนะครับ รวมค่าส่ง แล้วก็ จะมีในส่วนของ สายไฟ กับตัวกิ๊บพลาสติกนะครับ แล้วก็เสาดิน ตัวนั้นเป็นราคา 280 นะครับ รวม 3 อย่าง ส่วนสายตัวนี้มีอยู่แล้วที่บ้านนะครับ ก็ อาจจะเพิ่มมาสัก คร่าวๆไปประมาณสัก 350 ครับ น่าจะเสร็จ เฮ้ย ไม่ได้สิ รวมเบรกเกอร์ด้วยนะครับ ราคาเบรกเกอร์ลูกละเท่าไหร่ อันนี้ผมไม่รู้นะครับ เพราะว่า ไม่เคยซื้อเนาะ ส่วน วิธีการใช้งานนะครับ ก็ง่ายนะครับ แล้วก็ส่วนในส่วนของ ความคงทนนะครับ ต้องรอดูนะครับ เดี๋ยวน่าจะอัปเดตลงอีกคลิปหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ